อ้าววันนี้ลุงช่างมาแก้ปัญหาคาใจของใครหลายคนที่สับสนอยู่กับเรื่องของการใช้วัสดุผนังเบาสามตัวโดยเฉพาะมีสองตัวที่งงกันเลยว่าตกลงมันอะไรมันคืออะไรใช้ผนังเบามีแค่สามตัวครับยิปซัมบอร์ดวีว่าบอร์ด สมาร์ทบอร์ดแถมให้อีกสองตัวอีกสองชื่อนะซีเมนต์บอร์ดไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดอ้าวตายละตกลงมีห้าตัวเหรอไม่ใช่ครับจริงๆมีแค่สามตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเอาแล้วตกลงมันสามตัวห้าชื่อจะเอายังไงกัน นะตามมาดูรายละเอียดกันฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยเอาตัวแรกก่อนที่ไม่ไปไม่ไปยุ่งกับใครไม่สับสนกับใครแล้วเราก็คุ้นชินกันดีตัวแรกก็คือยิปซัมบอร์ดผนังเบาเวลาเราพูดถึงตัวเลือกแรกๆเราก็มักจะคิดถึงยิปซัมบอร์ดแน่นอนครับยิปซัมบอร์ดก็ผลิตมาจากผงยิปซัมแล้วก็ปิดผิวด้วยกระดาษเพราะฉะนั้นเคยมีคำถามมาว่าทำไมบ้านหนูปวกกินยิปซัมปวกกินผนังปวกปวกกินฝ้ายิปซัมลุงช่างก็งงงงว่าปวกมันไม่กินยิปซัมนะครับปกติแต่มาเฉลยตรงที่ว่าอ๋อแผ่นยิปซัมมันปิดผิวด้วยกระดาษซึ่งเป็นเซลลูโลสถูกไหมครับเซลลูโลสก็คือไม้นะครับเพราะฉะนั้นปลวกมันกินแผ่นกระดาษครับมันไม่ได้กินผงยิปซัมแต่มันกินแผ่นกระดาษเมื่อไหร่ไอ้ผงยิปซัมก็อยู่ไม่ได้อ่าเราก็ไปคิดว่าปลวกมันกินยิปซัมแต่จริงๆปลวกไม่กินยิปซัมนะครับข้อดีของยิปซัมบอร์ดมันเรารู้อยู่แล้วนะครับมันถูกเบาทำงานง่ายตัดต่อโป๊ทุกอย่างง่ายหมดนะครับจะมีข้อเสียที่เสียมากกว่าเขาที่สุดก็คือเรื่องความแข็งแรงมันน้อยที่สุดถ้ามีอะไรไปเจาะไปกระแทกอะไรต่างๆก็เรียบร้อยนะครับแต่มันมีความเนียนเรียบนะครับฉาบรอยต่อแล้วสวยมากค่อนข้างไม่มีปัญหาอันนี้ก็คือข้อดีของยิปซัมแน่นอนขนาดอ่าขนาดเป็นขนาดมาตรฐานแผ่นมันก็หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบเซนอ่ะราคามันก็มีหลายความหนานะครับเริ่มตั้งแต่เก้ามิลสิบสองมิลนะครับไปจนถึงสิบห้ามิลแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้กันตามบ้านก็จะเป็นเก้ามิลราคาก็ราคาของแผ่นนะไม่ใช่ราคาค่าทำฝ้าทั้งทั้งชิ้นนะอันนี้เราพูดถึงราคาแผ่นนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทถึงสามร้อยบาทแล้วแต่ความหนานะครับต่างกันที่ยี่ห้ออะไรนิดหน่อยมีหลายยี่ห้ออ่ะยี่ห้อเราไม่พูดกันวันนี้นะครับยิปซัมจบไปเบาๆไม่มีอะไรรู้กันอยู่แล้วมาถึงอีกสองตัวสองตัวสี่ชื่อตัวแรกเนี่ยคือซีเมนต์บอร์ดซีเมนต์บอร์ดเอ้าซีเมนต์บอร์ดก็คือซีเมนต์บอร์ดแล้วรู้ไหมซีเมนต์บอร์ดคืออะไรซีเมนต์บอร์ดเนี่ยจริงครับมันผลิตมาจากผงซีเมนต์แต่มันมีส่วนประกอบของการนำไม้นะครับไม้เศษไม้ย่อยๆชิ้นเล็กๆเนี่ยผสมกับปูนซีเมนต์แล้วนำไปอัดด้วยแรงดันสูงเพื่อขึ้นรูปเป็นแผ่นมันจึงเรียกแต่แล้วมันสุดท้ายมันเรียกตัวมันเองว่าซีเมนต์บอร์ดแต่มีส่วนผสมของไม้และอีกชื่อหนึ่งของมันในตลาดจำไว้เลยนะครับอีกชื่อหนึ่งของมันในตลาดคือ วีว่าบอร์ด ซึ่งเป็นชื่อบริษัทและเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ด้วย วีว่าบอร์ดคือซีเมนต์บอร์ดจำง่ายๆว่าวีว่าบอร์ดมีส่วนผสมของไม้ ในแผ่น นะครับ เพราะฉะนั้น สอง ชื่อ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ซีเมนต์บอร์ด วีว่าบอร์ดคือตัวเดียวกันนะครับ ชื่อทางการค้าคือ วีว่าบอร์ดและบริษัทที่ทำตลาดอยู่ก็คือ วีว่าบอร์ดนะครับ บริษัท วีว่านะครับ แน่นอนมันก็จะมีผิวเรียบเหมือนผิวซีเมนต์นะครับ ทาสีอะไรต่างๆได้เหมือนซีเมนต์ มีความแข็งแรงกว่ายิปซั่มนะครับ แต่มันมีน้ำหนัก มันต้องใช้ความหนามากกว่าหน่อย แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าตัวอื่นนะครับ มันก็กันน้ำกันปลวก แต่ว่าถ้าคนงงว่ามีมีไม้ทำไมมันกันปลวก เพราะว่าผิวหน้าทั้งสองด้านของมันเนี่ยเป็นซีเมนต์นะครับ แต่อย่าลืมนะถ้าเมื่อไหร่คุณตัดนะ เมื่อไหร่คุณตัดตรงขอบมันคุณก็ยังเห็นเนื้อไม้ เพราะฉะนั้นจะถามว่ากันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะไหม ก็ไม่ร้อย ต้องพูดกันแฟร์ๆว่ามันมีส่วนผสมของไม้อยู่นะครับ ขนาดมันมาตรฐานเหมือนกันครับ เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับ มีความหนาตั้งแต่ แปด มิลขึ้นไปนะครับ มันน้อยกว่า แปด มิลมันอยู่ตัวอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นความหนาต่ำสุดของ Viva Board คือ แปด มิล สิบ มิล สิบสอง มิล สิบหก มิล ยี่สิบ มิล และ ยี่สิบสี่ มิล Viva Board เนี่ยแข็งแรงทำผนังได้ ทำฝ้าได้ ทำพื้นได้นะครับ แต่ต้องขึ้นอยู่ขนาดของ การรองรับโครงสร้างที่รองรับ ก็ราคาก็ตั้งแต่ สามร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อแผ่นนะครับ ขึ้นกับความหนา ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย สอง ชื่อเหมือนกัน ต่างกันนิดเดียว จำให้แม่นนะครับ ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด ซีเมนต์เป็นซีเมนต์บอร์ดเหมือนกัน แต่มีส่วนผสมที่ต่างกันกับ ไฟเบอร์ซีเมนต์ธรรมดาหรือวีว่าบอร์ดเมื่อกี้นี้คือผสมด้วยไฟเบอร์ แต่ ไม่มีไม่มีส่วนผสมของไม้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นซีเมนต์ กับไฟเบอร์นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นใยไฟเบอร์นะครับ เป็นเซลลูโลสนะครับผสมกับทรายซิลิก้านะครับ แล้วก็เป็นซีเมนต์ เพราะนั้นตรงนี้ไม่มีส่วนผสมของไม้เลยในส่วนของไฟเบอร์ซีเมนต์ และชื่อในทางการค้าของมันคือ สมาร์ทบอร์ด ซึ่งทำตลาดโดย เอส ซี จี นะครับ แต่ เอส ซี จี เขาไม่เรียกตัวเองว่าไฟเบอร์ซีเมนต์ไง เขาเรียกตัวเองว่า สมาร์ทบอร์ด โอเคไหมครับ คือพอชื่อทางการค้ามันติดตลาด มันก็เลยทำให้ไปจำเป็นชื่อทางการค้าแทน แต่จริงๆเขาคือไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ซึ่ง วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้หรืออาจจะมีใครที่ผลิตไฟเบอร์ซีเมนต์ยี่ห้ออื่นมาก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราคุ้นชินกับชื่อทางการค้าว่าสมาร์ทบอร์ด เพราะนั้นจริงๆสมาร์ทบอร์ดของ เอส ซี จี คือไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าการที่ใส่ไฟเบอร์เข้าไปเนี่ยมันทำให้มีความเหนียว เพราะซีเมนต์ทุกชนิดนะครับ เมื่อไหร่ที่มีองค์ประกอบของซีเมนต์เนี่ยมันจะแข็งแต่เปราะนะครับ การที่ต้องใส่ส่วนผสมอื่นๆไปเนี่ยเพื่อเพิ่มความเหนียวให้มัน มันไม่ใช่ดัดนิดเดียวแตกยกแล้วแตกอะไรประมาณนี้เพราะนั้นการใส่ไฟเบอร์เนี่ยแล้วไฟเบอร์มันเหนียวกว่าตัวการใส่ไม้เพราะฉะนั้นมันผลิตได้บางกว่าข้อดีของมันคือมันเริ่มต้นตัวตัวมันเริ่มต้นผลิตเนี่ยได้บางกว่าเริ่มตั้งแต่ สามจุดห้า มิลมันก็สามารถจะทำงานอยู่ตัวได้เห็นไหมเอาไปทำฝ้าได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บข้อดีอันหนึ่งของสมาร์ทบอร์ดหรือไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยคือมันดัดโค้งได้ เพราะฉะนั้นผนังที่ architect ออกแบบมามีการเลี้ยวเป็นลอนอะไรต่างๆก็จะต้องใช้ด้วยไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดเท่านั้น เพราะยิปซัมดัดก็แตกถูกไหมครับวีว่าดัดไม่ได้ไฟเบอร์ซีเมนต์ดัดโค้งได้เพราะฉะนั้นมันจึงเอาไปทำผนังขึ้นรูปได้หลายรูปแบบนะครับอ่ะขนาดของมันก็มาตรฐานเหมือนกันครับเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบมีความหนาตั้งแต่ สามจุดห้า มิลไปยัน สิบแปด มิลนะครับใช้งานได้ทั้งฝ้าเพดานและพื้นนะครับแต่จริงๆพื้นลุงช่างแนะนำไปที่ วีว่าบอร์ดนะครับที่สัก ยี่สิบ มิลขึ้นไปกำลังดีนะครับอ่ะตัวนี้สนนราคาแผ่นก็อยู่ที่ตั้งแต่ร้อยถึงห้าร้อยบาทขึ้นความหนายี่ห้อที่เรารู้จักกันดีก็คือ Smart Board เอส ซี จี นั่นเองมีข้อนิดๆนะครับที่ลุงช่างจะจะพูดถึงผนัง สองสาม ตัวนี้ไว้ก็คือว่า ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์หรือสมาร์ทบอร์ดเนี่ยจะมีข้อไม่เรียกข้อเสียสิข้อติงอยู่นิดนึงนะลองนึกตามนะถ้าคุณใช้แค่ สามจุดห้า หรือ สี่ มิลสมมติคุณเอามายิงฝ้ายิงผนังปัญหาของมันนะครับก็คือว่ามันบางมากเพราะฉะนั้นเวลาคุณยิงสกรูมันไม่ได้แตกนะแต่ถ้าคุณยิงสกรูแรงไปสกรูจะทะลุมันจะทะลุหัวมันจะทะลุเข้าไปปื้ดเดียวหายไปเลยเพราะมันบางมากไงเพราะนั้นตรงนี้ต้องตั้งแรงของของการยิงไว้ให้พอแล้วประเด็นอีกอันที่สองคือพอมันคุณใช้บางมากคุณฝังหัวไม่ได้นะบางทีคุณอยากจะโป๊เก็บหัวนึกออกไหมครับไม่อยากให้เห็นหัวมันถ้าคุณต้องใช้หนาหนาพออ่ะคุณใช้ตัวบางมันจะฝังไม่ได้เพราะคุณฝังหัวมันเป็น taper ใช่ไหมมันไม่มีระยะมันทะลุแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นประเภทว่าต้องโชว์หัวอ่าแต่ถ้าคุณอยากจะฝังหัวคุณต้องเลือกตัวหนาหน่อยขณะที่ Viva Board แปด มิลอันนี้เทียบให้ดูเลยนะถ้าเกิดคุณไปเลือกใช้ Viva Board ซึ่งมันเริ่มที่ แปด มิลถูกไหมครับคุณสามารถฝังหัวได้ฝังให้มันจมในหัวแล้วโป๊ด้วย putty ได้หรืออะคริลิกได้แล้วทาสีทับได้นะครับอันนี้ข้อแรกนะคือมันมันดีตรงที่มันทำบางได้โดยที่ไม่แตกแต่พอมันบางไปข้อเสียของมันที่เราต้องรู้ก็คือว่ามันเก็บหัวยาก <laughs> เก็บหัวหัวน็อตเนี่ยยากนะครับข้อที่สองรอยต่ออันนี้สำคัญผนังเบาทุกอันเนี่ยเราต้องคุยถึงรอยต่ออันแรกคือยิปซัมเนี่ยรอยต่อดีที่สุดนะครับ ฉาบทับด้วยผ้าโป๊ด้วยผงยิปซัมของเขาขัดออกมาเนียนกริบไม่รู้เลยว่ารอยต่อแผ่นอยู่ไหนทาสีออกมาแล้วเรียบมากนะครับแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแตกทีหลังเพราะนั้นเราจึงเห็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับผนังเบาที่เราเห็นบางทีเราก็นึกว่าปูนถ้าเราไม่ไปเคาะนั่นคือผนังยิปซัมส่วนอีกสองตัวจะมีลักษณะคล้ายๆกันที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่ามันต้องโป๊ด้วย putty คืออุดร่องด้วย putty นะครับซึ่งยืดหยุ่นได้แล้วก็ทาสีทับแต่มันจะไม่เนียนเท่ายิปซัมพอเมื่อไหร่มีการขยับตัวแผ่นขยับตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้จะวิ่งเส้นทันทีเลยนะครับ โอกาสที่จะเห็นเส้นเนี่ยตรงรอยต่อเนี่ยสูงกว่ายิปซัมเยอะนะครับอันนี้เราต้องรู้ไว้นะครับบางที่เขาเลยเลือกที่จะยิงให้ห่างเลยคือโชว์โชว์เหมือนกระเบื้องอะครับโชว์ร่องไปเลยนะครับส่วนคุณจะอุดร่องหรือคุณจะไม่อุดร่องก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะรู้ข้อดีข้อเสียแต่ละอันรู้ชื่อรู้ ทางเทคนิคละเราจะได้เรียกกันถูกก็เป็นอันว่ารู้แล้วนะสามผลิตภัณฑ์ห้าชื่อนะครับยิปซัมไม่มีชื่อเดียวจบกันนะครับซีเมนต์บอร์ด หรือวีว่าบอร์ดคือตัวเดียวกันจำง่ายๆว่ามีส่วนผสมของไม้อ่าซีเมนต์บอร์ดวีว่าบอร์ดวีว่าบอร์ดมีส่วนผสมของไม้จำไม่ได้นะครับอันที่สามคือไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดก็คือสมาร์ทบอร์ดนะครับจับคู่กันไว้แบบนี้ไม่มีส่วนผสมของไม้นะครับเป็นซีเมนต์กับเซลลูโลสนะครับไฟเบอร์อ่ะแค่นี้แหละรู้แค่นี้เราก็โอ้เจ๋งกว่าช่างหลายคนเยอะนะโอเคเอาแบบนี้เอาเคลียร์ๆกันเป็นเรื่องๆไปแล้วก็อย่าลืมฝากช่องลุงช่างไว้เหมือนเดิมทีมงานสกิดมาบอกไม่ค่อยจะฝากช่องเลย <laughs> อันนี้ฝากช่องไว้เหมือนเดิมนะครับติดตามได้ทุกช่องทางที่ลุงช่าง ออกสื่อไว้นะครับทั้ง YouTube Facebook และ TikTok เป็นกำลังใจในช่วงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเราใกล้จะผ่านแล้วล่ะลุงช่างเชื่อแบบนั้นแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ